ครั้งเดียว อันนั้นคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา เป็นผ้าป่าการศึกษาสมัยที่ ลูกยังเรียนโรงเรียนแล้วมีผ้าป่าอันนั้นคือบอกบุญไปตามผู้ปกครอง อันนั้นทำเพื่อเอาเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ยชัดเจนเรามีกรรมการชัดเจนรับมาชัดเจนให้โรงเรียนทั้งหมด อันเนี้ยเคยเป็นทำแค่นี้นะคะ แต่เรื่องสะพานบุญเรื่องที่แบบทำบุญไปสร้างโบสถ์วิหาร ช่อฟ้าใบละกาหางหงเนี่ยอันนี้ไม่ถนัดจริงๆ คือตัวจริงก็ยังไม่ค่อยสบายใจที่จะทำเรื่องนี้ก็เลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือไม่รับ เพราะเราไม่สบายใจที่ทำแบบนี้ เราชอบทำในสิ่งที่ ออกจากใจคือแบบเราลดความตระหนี่ของเราแค่นั้นพอละ แต่คนมาชวนได้ทำบ้าง งานนี้ขอบอกว่า ก็ร่วมเป็น ขั้น เขาเรียกว่าขั้นอะไรไม่รู้นะก็ร่วมที่ว่าเขาจะมีกฐินตอนออกพรรษาเขาเริ่มชวนแล้วก็ ร่วมบุญกับเขา นั่นคือเรา ปันไปส่วนหนึ่งได้ ก็ทำแต่ไม่แจกแต่ไม่ช่วยแจกซองบอกขออนุญาตจริงๆไม่ถนัดค่ะนะคะ อ่านต่อค่ะคุณนิปเปอร์อ่าน prejudice ขอบคุณค่ะ อ่านเพลอเหรอ prejudice ขอบคุณมากค่ะพยายามอยู่พยายามจะ accent นะคะขอบคุณคุณนิปเปอร์ออกเสียงว่าอ่านเปลอเพราะว่าพิมพ์มาอ่านเปีย จูดิสเหรอคะค่ะขอบคุณมากค่ะจะพยายามนะคะขอบคุณที่ออกเสียง ช่วยกันนะคะ เดี๋ยว ทักแล้วค่ะ start with prejudice ออกเสียงยากมากค่ะนะคะ คุณนวลศรีสวัสดีค่ะครูนวลศรีค่ะตามหาความจริงครับครับแปลว่าออกเสียงถูกอันไหนไม่รู้นะครับนะคะกันหลงสวัสดีแม่หมอติดตามค่ะคำพาสุขสวัสดีค่ะนิปเปอร์จอห์นสันอ่านออกเสียงว่า prejudice แสดงว่าออกเป็น judice นะคะขอบพระคุณอีกครั้งจะพยายาม คุณผู้ชมเปอร์ชงเนี่ยนะอันนี้ก็ออกเสียงอาจจะเป็นเปอร์ชงหรือเปล่าไม่รู้ปีชงเราจะเรียกผู้ชงอยู่เรื่อยนะคะอนุโมทนาสาธุขอบคุณค่ะ ต้นนาคูณค่ะเรารักดอกไม้ขอบคุณค่ะนะคะ SPSC ขอความกรุณาแม่หมอค่ะวันนี้จะขึ้นบ้านใหม่ดีไหมค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ SPSP จะดูให้ SP นะคะวันนี้นะคะ วันนี้จะทันไหมเนี่ยถามแม่หมอตอนนี้นะคะ เอาขึ้นวันนี้เหรอคะ SPSP ขออนุญาตไปหยิบนะคะอุปกรณ์แป๊บหนึ่งขออนุญาตค่ะนะคะ คุณ SPSP กรุณาเลือกไพ่1ถึง22มา1ใบเดี๋ยวแม่หมอดูให้ว่าขึ้นวันนี้ดีไหมนะคะหรือเปลี่ยนคำถามก็ได้ค่ะสักครู่นะคะ เอ๊ะมี โอเค เห็นคอมเมนต์ คุณ กาหลงเคลเขียนว่านาง <laughs> ค่ะนะคะเดี๋ยวขออ่านนะคะ หุบหน่อยอ่านไม่หมดเพราะว่าตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่เอ๊ะเขียนว่า นางยานบานตะไทยนางคงฉลาดจัง ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อนมัน พอดี ขยายใหญ่ไปแล้วมันเลยกลับมาไม่ถูกทำตัวแบบทุกวันนี้โอเคค่ะ คุณกาหลงเคลวนะคะพิมพ์ว่านางยานบานตะไทยนางคงฉลาดจังทำตัวแบบทุกวันนี้ ลองดูกันไปค่ะบางทีเขาแขวะเขาพูดจาที่เขาว่าคนที่เราไม่ชอบแต่หลายข้อมูลแม่หมอเห็นแล้วว่า มันจริง ยกเว้นเรื่องด่านะ ยกเว้นเรื่องด่า แต่ขอบอกว่า คนรอบ รอบตัวลุงนะคะ ขอบอกว่ามีหลายแบบจริงๆนะคะแล้ว เน้นย้ำคำหนึ่งนะคะนะย้ำเลยนะ ถ้าไม่มีแผล ใครจะแฉก็ไม่ได้เป็นคำคมค่ะนะคะนะคะ นะคะถ้าไม่มีแผล